เฮ้ยโยสวัสดีพวกผม CraterM นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับตัวละครตัวหนึ่งเนาะที่หลายคนมองข้าม และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะจะเป็นตัวอะไรมาดูกันครับ อืมนี่เลยเฮเธอร์เนาะตัวระดับเป็นตัวระดับตำนานนะครับผมสายสนับสนุนเนาะ skill ของเธอก็คือจะเสกสถานะหลับใส่ตัวละครแถวหลังเนาะเท่านั้นยังไม่พอครับยังเสกลดความเร็วหนึ่งและลด Attack หนึ่งใส่ด้วยเนาะโดย rune ที่ผมแนะนำก็น่าจะเป็น rune แม่นยำเนาะกับ rune ฉับไวนะครับเพื่อลดค่า mana ตอนเริ่มเกมเพื่อให้สามารถ skill ได้ไวมากขึ้นเนาะส่วนหิน skill ใส่เป็นหินม่วงก็ดีเนาะจะได้ใช้ skill ได้บ่อยมากขึ้นนะครับผมหรือใครมีหินทองอยากลองก็ได้เหมือนกันเนาะทำไมวันนี้ผมถึงเอาตัวนี้มาพูด เพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นไวมากครับผม <laughs> ผมตื่นเช้าขึ้นมาเนาะแล้วกดเล่นเกมมาปุ๊บ เจอตัวนี้เข้าไป หลับแล้วหลับอีก หลับจนตื่นครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าฝันอยู่หรือเปล่าเนาะก็น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลย โอเคครับ อีกฝั่งก็มีด้วงอูซ่าแมกนัมลูน่านะครับแถมหลังจะมีทาราดีสเฮเทอร์ซาคิบัตแล้วก็เฟยนะครับผม จะเป็นยังไงมาดูกันเนาะโอเคครับ เริ่มมาจังหวะนี้ ค่อยๆดูเชิงกันไปก่อนครับ อูซ่าใส่หินทองนะครับ จะเห็นว่าอูซ่ากำลังฮิวด้วงเนาะ และจังหวะนี้ผมกดเลนแนะนำไปแล้วเขาแมกนัมสวนมาเล็งไปที่แม็กซิมิเลียนและผมกดโจสลัดลด def ไปและใบไปจังหวะนี้แต่แม็กซิมิเลียนผมโดนยิงเลือดทะลักไปครับ แต่ว่าไม่ตายเนาะแล้วเอาเลดดอกกระโดดปิดแมกนัมไปครับแมกนัมตายแล้วกลางโลอูซ่ามาครับ แต่ว่าแมกนัมไม่ได้รับโลอูซ่าเนาะเพราะว่าการที่หลังและจังหวะนี้ผมกดเชซอนฮิวแม็กซิมิเลียนมาและได้รับลดค่า mana สามหน่วยแล้วกดทาริสต่อไปยังไงเขายังไม่ทำอะไรจังหวะนี้ผมยังรออยู่ ผมยังรออยู่ และผมใช้แม็กซิมิเลียนไปแล้วเขากดเฮเทอร์หลับมาติดไหมเรียบร้อยครับผมติดหลับไป ทำให้ฟันไม่เข้าเสีย mana ฟรีครับแล้วเขากลางด้วนต่อมายังไงต่อ เขากดเฟยต่อทันทีครับไม่รอช้าเพื่อทะลุ def ทำ damage ใส่แถวหน้าและเรนอผมโดน damage ไปครึ่งหลอดแล้วจังหวะนี้เขาซักคิบัตตีใส่แถวหลัง ใส่สถานะติดหลับแต่ว่าผมเอาเอเรนอร์ล้างขึ้นมาทำให้ damage เบาลงระดับหนึ่งเนาะและจังหวะนี้เชซอนจะฮิวขึ้นมาแต่ว่าเขาไม่เทลสไต stun ใส่แถวหลังมาและกดเลเน่ไปครับผมยังได้อยู่ ตอนนี้ค่อยๆกลับมาตั้งเกมใหม่ครับผมและเขากดทาราดิสมาแต่ว่าผมใบไปจังหวะนี้ใบติดไหมใบไม่ติดทาราดิสครับแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะผมเอาเลดอกติดตามมังกรให้ทาราดิสไปแล้วเขากดลูน่าฮิวขึ้นมาลูน่าใส่หินทองนะทำให้มีโอกาสลด def ฝั่งตรงข้ามมาแล้วจังหวะนี้กดแม็กซิมเลียนฟันไปอีกรอบแต่ว่าเขากดเฮเทอร์มาอีกแล้วติดไหมครับเรียบร้อยติดหลับอีกรอบนึงหลับแล้วหลับอีก <laughs> ไม่ได้ตื่นสักทีแล้วจังหวะนี้เฮเทอร์เอ้ยลูน่าฮิวขึ้นมาครับแล้วผมเอาเรนอฮิวต่อแล้วเขากดเฟยมาจังหวะนี้ยังไง damage แรงมากแล้ว เฟยใส่หินทองด้วยเนาะทำให้ทำมีโอกาสทำ damage ใส่ทั้งทีมเป็น damage หมู่นะครับและจังหวะนี้กดเจซอนขึ้นมาแล้วเขาเอาเฟย stun ใส่ทาราดินะเพราะทาราดิจะเป็นตัวรับ เป้า damage เดี่ยวนะครับและจังหวะนี้เอนอฮิวขึ้นมายังได้อยู่ยังรออยู่ และทาราดิสโฮกลับไปจังหวะนี้เขาเอาซักคิวบัส skill มาแต่ว่าอือหือทาราดิสยังถึกอยู่ครับเลือดดำไปหมดแล้วและจังหวะนี้กลางร่วงมาจังยังไงต่อผมเอาโจรสลัดใบไป ยังได้อยู่ แต่แถวหลังผมอาการหนักมากและเลดดอกปิดทาราดิสได้ไหมทาราดิสยังไม่ตายครับตามมังกรและทาราดิสล่วงไปแล้วครับโอเค กดเลเน่ต่อไปแล้วเขากลางโล่อูซ่าขึ้นมายังไงต่อ ยังได้อยู่ ผมกด steal โล่อูซ่ามาครับ ดูเหมือนผมจะ steal ไว้ไปจังหวะนึงและก็แต่เขายังไม่ทำอะไรแล้วผมเอาเชซอนฮิวแม็กซิมิเลียนขึ้นมายังได้อยู่ยังไง แล้วจังหวะนี้เขากดลูน่ามาแต่ผมเอาแม็กซิมิเลียนกระโดดฟันแถวหลังไปปั๊บปั๊บปั๊บอือหือแถวหลังเขาหายไปครึ่งหลอดครับแต่ว่าเขายังไม่ตายเนาะลูน่าเขาน่าจะฮิวขึ้นมาเต็มหลอดแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อลูน่าเขาฮิวขึ้นมาครึ่งหลอดแล้วเขากดเฮเทอร์ฮิวมาแล้วผมกดทาราดิสช้าไปครับแต่ไม่ฮิวไม่ทันเนาะและจังหวะนี้โดน เอ่อซัคคิวบัส damage ใส่แถวหลังมาเรียบร้อยครับผมทาราดิสผมร่วงและผมใบไปจังหวะนี้ก็ใบไม่ติดครับและ damage คอนเวอร์ไปแต่เฟยทำ damage มายังไง ยังได้อยู่ครับแถวหน้ายังถึกอยู่แล้ว เรียบร้อยครับกลางด้วงมาจังหวะนี้แถวหลังยังหลับอยู่แถวหลังตื่นขึ้นมาแล้วของผมผมกดเลเน่ไปและเขาหลับมาอีกรอบครับผม ติดไหมเรียบร้อยครับติดหลับทั้งแถวอีกแล้วครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะแถวหลังผมการหนักมาก จังหวะนี้เอ็นรอฮิวขึ้นมายังได้อยู่ครับ ยังค่อยๆเล่นไปเอาเลดดอกปิดเอเธอร์ไปครับเฮเธอร์ตายแล้วครับจะได้ไม่ติดหลับไปเนาะและจังหวะนี้ซักคิวบัตซาใส่แถวหลังเรียบร้อยครับผมแม็กซิมิเลียนกับ เลดดอกผมไม่รอดครับผมฮาวาดัมก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้เนาะเพราะเป็น damage หมู่ damage เอ่อเลือดลดเยอะเกินไปทั้งสองตัวนะทำให้ฮิวไม่ทันและจังหวะนี้เขา buff ใส่แถวหน้ามาเพื่อลดค่า mana สามหน่วยละและจังหวะนี้ผม mana Frenzy ไปแล้วเฟยศาสตร์มาจังหวะนี้ฮาวาดัมไม่รอดครับผมเรียบร้อยครับ ตัว damage ทีมผมไม่เหลือแล้วครับและจังหวะนี้ฝืนใช้ เชซอนฮิลขึ้นมาครับเพื่อยื้อชีวิตไว้แล้วกดเลเน่ไปจังหวะนี้เขากลางอูซ่ามาอีกรอบครับ ยังได้อยู่ไหม ยังได้อยู่ไหมยัง ยัง และจังหวะนี้ ซัคคิวบัสศาสตร์มา เชซอนผมไม่รอดครับผมเรียบร้อยเนาะน่าจะจบแล้วครับ damage ไม่เหลือแล้วและเขาเหลือ damage สองตัวและเขากดเฟยมาจังหวะนี้ยังไง เรียบร้อยครับผมโจรสลัดผมร่วงและ เอเลนอร์เลือดก็ไม่เหลือแล้วครับ ก็คงต้องยอมแพ้ไปตามปริยายครับผม ก็จบไปแล้วเนาะ จะสังเกตได้ว่า ผมโดนเฮเธอร์หลับไปค่อนข้างบ่อยเนาะ อย่างที่ว่าไปครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ควรดูถูกพลังเลยเนาะ ประมาณนั้น ก็โทษใครไม่ได้ครับ โทษได้แค่ตัวเองเนาะ สลึมสลือขึ้นมาแล้วกดลงแรงอ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งครับผม นี่เลย ใบนี้ก็น่าสนใจนะ Reckless Devotion เพราะว่ามีโอกาสเสกลดค่ามานาถึงสองหน่วยเลยเนาะ เป็นอะไรที่ทำให้เราสามารถ skill ได้ค่อนข้างรัว และค่าเสียหายก็คือแค่ลด def แค่หนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเราไป combo กับ เอ่อ แชนนอนเนาะ ตัวเอฟเฟกต์ลด def หนึ่งก็จะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่เนาะ แต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสมันจะเสก block buff ใส่เราด้วยเนาะ ทางนี้ก็ต้องระวังเนาะ ประมาณนั้น โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะ อยากให้ผมลองทำอะไร หรือแนะนำทีมอะไรก็บอกไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ถ้าง่วงนอน หรือว่าเพิ่งตื่นนอน ก็อย่ากดเล่นเกมเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย